พบกับ <laughs> ทำไมค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ The Sims Free Play ก็หายไปนานเหมือนกันนะ ก็สุดยอดอะหายไปนานเหมือนกัน เพราะว่าช่วงนี้นะคะ งานการบ้านเยอะมากๆเลย วันนี้นะคะเราก็จะมาเล่นซีรีส์เรื่องใหม่กัน ก็คือซีรีส์ หัวใจใบใสของอรพิมก็จบไปเรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะมาเล่นเรื่องชีวิตใหม่ใจกลางเมืองค่ะ ก็คือแบบ นี่นะคะ ก็จะเป็นกลางเมือง คือเราเล่น quest แล้วนะคะ ก็จะเป็นคอนโดนะคะ ก็ นี่ค่ะ เราก็สามารถสร้างได้แต่ข้างบน ข้างล่างสร้างไม่ได้ ถ้าสร้างข้างล่างได้หลายชั้นเนี่ยก็คงอยู่ได้หลายๆคนเลยเนาะ นี่เราอยู่บนดาดฟ้าเลยนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ด้านหลังนะคะ เราสร้างประตูไว้ด้วย เดี๋ยวให้ดู นี่ค่ะเราสร้างประตูไว้ให้ด้วย หรือว่า จะเข้าทางด้านนี้ก็ได้นะคะ ประตูเล็กๆอยู่ตรงนี้นะคะ โอเค ด้านหน้านะคะ ก็จะมีแค่ไฟค่ะ แล้วก็เป็นชิงช้าอยู่ตรงนี้กับเก้าอี้สีฟ้านะคะ สองฝั่งเหมือนกันเลย โอเค ตรงนี้ก็จะเป็นสระว่ายน้ำแล้วก็มีลิฟต์นะคะ สระว่ายน้ำแล้วก็มีไฟค่ะ แล้วก็จะเป็นโต๊ะทานอาหารแล้วก็บาร์บีคิวนะคะ ที่ปิ้งบาร์บีคิว ก็ดอกไม้ตกแต่ง เข้ามาก็จะเป็นบันได นี่จะเป็นห้องน้ำนะคะ อันนี้ก็จะเป็นห้องรับแขกค่ะ ประมาณนี้นะคะ ต่อมานะคะ ห้องครัวก็ไม่อะไรมากมายนะ เพราะว่า คอนโดนะคะ แล้วก็ขึ้นมาข้างบนนะคะ นี่เป็นบันไดค่ะ แล้วก็ขึ้นมาก็จะเป็นระเบียง มีสระว่ายน้ำแบบออนเซ็นอยู่ตรงนี้ แล้วก็มีที่เปิดเพลง แล้วก็นี่ที่นอน อันนี้จะเป็นห้องทำงานค่ะ ก็จะมีสตูดิโอเปิดเพลง แล้วก็มีที่โต๊ะทำงาน2อันเลยนะคะ อันนี้จะออกสไตล์โทนขาวดำนะคะ เพราะว่าดูตั้งแต่ข้างล่างเนี่ยมันจะเป็นโทนขาวดำ โทนขาวดำฟ้าชมพูนีออนอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ก็จะเป็นอย่างนั้น แล้วก็เป็นห้องน้ำแบบนี้ค่ะ โถส้วมหายเอาที่นี่ โอเคนะคะ บางคนอาจจะเห็นหลายๆเรื่องเลยนะ ทำไมออมชอบโถส้วมนี้ เพราะว่ามันดูโอเคดีอะ บางคนอาจจะไม่สังเกตก็ได้ <laughs> นี่นะคะ ก็จะเป็นห้องนอน เมื่อกี้นางมานอนนะ นี่ค่ะ ห้องนอนก็ประมาณนี้นะคะ นี่ก็จะเป็นที่นอนเขาดาวค่ะ มีต้นไม้นานาชนิดเลยค่ะ นี่ค่ะ แล้วตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นห้องแต่งตัวต้องเล่น quest ผ่านก่อน นี่ค่ะ ก็จะเป็นที่เป่าผมอะไรอย่างนี้เนาะ อันนี้มันแคบเกินไปก็ขออภัยเนาะ เพราะว่าเป็นคอนโด นี่ค่ะ แล้วก็จะเป็นห้องนี้นะ นี่ค่ะ นี่ก็จะเป็นเสื้อรองเท้าอะไรประมาณนี้นะคะ เนาะ สำหรับวันนี้ก็ขอแค่รีวิวบ้านนะคะ แล้วเจอกันใหม่เคสหน้า สำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ